สวัสดีครับผมเฮียตี๋จัดให้นะจากร้าน TS Big Bike นะครับวันนี้ขออนุญาตรีวิวรถเข้าใหม่3คันนะหลายคนบอกว่าเฮ้ยทำไมตั้งแต่รีวิวมาเนี่ยไม่เคยเจอหน้าเฮียเลย นะฮะ เดี๋ยวสักพักหนึ่ง ก่อน ขอโกนหนวดโกนเคราให้เรียบร้อยก่อนนะฮะพอดีเพิ่งออกมาจากป่านะอ้าวโอเควันนี้รีวิวค่ายเขียวนะฮะ3คันรวดนะฮะตั้งแต่รุ่นเล็กรุ่นกลางยันรุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่เลย
นะ แล้วก็จะมีรุ่น Heavyweight เนี่ย ก็พวก ZX10
ครับผม
ไม่มีนะ
ไม่มี ยังไม่มี
มีเล็ก กลางใหญ่จัมโบ้ยังไม่มี
จัมโบ้ยัง
นะเพราะว่าเข้ามา
เร็วนี้เร็วนี้
ไม่เข้ามาทีไรก็หมดไม่ถึงมือพวกท่านหรอก
ยังไม่ทันจะ ไลฟ์เลย
รู้อยู่ราคาโจรใช่ไหม
ใช่
ใครๆก็ติดตามอ่ะโอเค คันแรกนะครับวันนี้ที่จะรีวิวนะฮะ Kawasaki Ninja 400 ABS นะครับปี 2018 สีเทาดำสภาพรถโดยรวมก็ถือว่าสมบูรณ์พร้อมใช้งาน นะฮะ มีแปะนิดนึง มีแปะมามีรอยแปะไหนวะ
แตะหน่อยนึง
น่
นี่
มีรอยแปะมา
ตีดเดียวอ่ะ
รอยแปะมาแน่ รอย บางๆนะรอยแปะนอกนั้นก็ ไม่มีละอุปกรณ์ตกแต่งก็ครบเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นชิวหน้า
เครื่องเลย
ปีก
ชุดหน้าเลย
ชุดหน้าทั้งชุดเลย
ครอบหน้าทั้งชุด
นะมีลิ้นคาร์บอน ครอบโช้ค กันล้ม นะฮะ slip-on ปลายรีโอวินคาร์บอนนะยางหน้าหลังใหม่ นะ
กิ๊บกิ๊บ
มีงานยิงทรายพวกพักเท้าหลัง ถังน้ำมัน กาบข้างกาบหน้านี่งานก็เรียกงานยิงทราย
งานยิงทรายหมดเลย
งานยิงทราย จะว่า powder coat ก็ไม่ใช่เพราะว่างานมัน
ใช่
งานทราย
มันเป็นงานยิงทรายแบบ
ใช่ไหม
ใช่ คือเจ้าของเขาชอบสไตล์เนี้ย เจ้าของเดิมอ่ะ
ชอบสไตล์นี้
สไตล์นี้
แต่รถการันตีไม่ชนไม่ล้ม
ไม่ชนไม่ล้ม
นะ
ของแต่งนี่แน่นเอียด ดูชุดบนก่อน
ชุดบน อุดโช้ค กันสะบัด
ใช่
กระจกปลายแฮนด์ ไล่น็อตเครื่องสีทอง ครอบสวิงอาร์ม นะ เบาะแต่ง
ของแต่งเต็มอ่ะ
ถือว่าสมบูรณ์อ่ะนี่ให้ดูอย่างเงี้ยแล้วจะรู้เลยว่าสวยขนาดไหนนี่มันมืดแล้วนะ
มืดแล้ว
นี่มืดแล้วดีที่กล้องดีหน่อย
ใช่
ไม่งั้นไม่เห็นแล้ว
ไม่เห็นแล้ว สภาพสมบูรณ์น่ะของแต่งเต็มล้น
นะพร้อมใช้งานอ่ะไหนขอฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อย <coughs> ไมล์เท่าไหร่คันนี้
คันนี้มาอยู่ที่25,000
25,000 โลนะ
25,000 โล
อ่ะสตาร์ท
ติดง่ายๆ
นะ
นุ่มๆสไตล์ท่อนี้
ใช่ไหม
ได้
400นี่เป็นรถที่ขับขี่ง่าย
ขับขี่ง่าย
น้ำหนักเบา
น้ำหนักเบา
คล่องตัวสูง นะ โอเคไปพี่กลางเจอพี่กลางนะ kawasaki ER นะฮะ ER 650 หรือว่า er6n นะฮะ
ใช่
ปี 2016 โอ้โหดูสภาพนี้
สภาพ
เขาเรียกว่าไร้ที่ติอะนะเอาไปพร้อมใช้งานเลย
ครับผม
นะฮะ แล้วก็ชิ้นงานคาร์บอนก็มี
มี
ชิ้นงานคาร์บอนว่าจะเป็นพลาสติกครอบโช้คหน้า
ครอบชุบหน้า
ชิวหน้า
ชิวหน้า ขอบแข็ง
ครอบเฟรม
ขอบเฟรมเนี่ย ตรงนี้เป็นคาร์บอนหมด
นะ ท้ายเบาะแต่ง
ครับ
ท้ายสั้น ยางพอใช้ได้ รถไม่ชนไม่ล้มใช่ไหม
ไม่ชนไม่ล้ม
สีถังเดิมเนียนๆกุญแจ2ดอก
หนังเดิม
สติ๊กเกอร์ warning อยู่นะฮะ ให้ดูข้างนี้ แฮนด์แต่งแฮนด์สีแดง
ครับผม มือคลัตช์มือเบรกแต่ง
มือคลัตช์มือเบรกนะฮะโอเคคันนี้วิ่งมาเท่าไหร่
คันนี้
คันนี้วิ่งมา
27,000
27,000 เยอะไหม
ไม่เคยเยอะ
โอ้ยไม่เยอะหรอก
ไม่เยอะไม่เยอะหรอก
รถพวกนี้อายุการใช้งาน
ครับผมแม่งทนนะแม่งอึดอ่ะ
เป็นแสนแสนโล
ใช่
นะบางคนใช้งานถึง 2-3 แสนโลก็มี
ใช่
นะ
ดูแลดีๆหน่อยถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะนี่เนี่ย
เอา
ยาว
นิ่มๆ
นี่
ท่อเดิม
ทีเดียวสตาร์ท ท่อเดิมจะเงียบๆหน่อย
นะ
ใช่ถ้าซื้อไปนะใส่ท่อหน่อยนะโอ้โหจะหนักทุ่งบอกเลย
บุมบัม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 
ER เขาแบบนี้อยู่แล้ว
นะโอเคมา คันสุดท้ายพี่ใหญ่ของเราในครับวันนี้
ใหญ่ของเรา
นะ kawasaki Z1000 ABS ตัว Slipper Clutch นะปี 2016 ฝาดำ นะ สีเทาเขียว เทานี่ก็เทาออก เหมือนเทาข้างในเนี่ยจะออกด้านๆนะ
ใช่
แต่ก็มีความเงาในตัว
ใช่มีความเงา
นะ สีสันนี่สวยงาม
สวยครับ
รถนี่ ไร้ริ้วรอยนางฟ้าสภาพเนี้ย
ไร้ริ้วรอยคันนี้
เบาะเบอะแต่งมาแล้วท้ายสั้นท่อคู่คือ
ผมบอกเลย
Z1000 นะไม่ว่าจะใส่ท่ออะไรนะก็ไม่สวยเท่าท่อเดิม
ใช่ท่อเดิมแม่งหล่อหล่อสุด
ดูซะก่อนแม่งเต็ม ดูเต็ม
มันดูใหญ่ มันดูบึกบึน
รถไม่ชนไม่ล้มนะฮะคันนี้ สวยงามตามท้องเรื่อง ใช่ไหม
ใช่ ดูได้
ยางหน้าหลังสายฟ้าพีลารี่
ครับผมเห
นะฮะ เหลือไหม
ลือดิปะโถดูดิ
โอเคไม่ 20,000
28,000 สอง
จิ๊บจิ๊บ
จิ๊บจิ๊บนิดเดียว
นะลดระยะอยู่ใน10,000 20,000 โลนี่ถือว่า
น้อยอ่ะถือว่ารถใช้งานอ่ะใช่เรารถใช้งานเอาง่ายๆ
ใช่ไหม อ่ะโอเคสตาร์ทเลย โอ้โหดูความนุ่ม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์4ดวงนะ
ครับผม
4ดวงไหนไฟสูงดิ โปรเจคเตอร์4ดวง อ่ะ โอเค นะฮะสำหรับท่านใดสนใจนะฮะก็ราคาโจรเช่นเคยเดี๋ยวไล่ให้ฟังก่อนเลย
อาโจรอยู่แล้ว
ไล่ฟังเลยไล่ฟังเลย นะ
ไล่ไปเฮีย
นินจา ปี18
เต็มแบบนี้
ปี18นะ
ปี18
150,000
โอ้โห 150,000 โอ้โหโคตรถูกอ่ะ
ปีที่แล้วผมขายเท่าไหร่ ปีแล้วหรือต้นปี120,000 130,000
ต้นปี 120,000
เอาไป
120,000 กว่า
150,000
เอา 150,000
ขี้เกียจคุยเยอะ นะ ER
ยามา
6N ปี16
ใหม่ขนาดนี้
ปี16
ปี16
เอาอย่างนี้ 93,000 บาท
โอ้น่า
93,000 บาท
เป็นไงราคาโจรบอกแล้ว
สภาพนี้นะ
สภาพนี้เลย
โอ้กระเด็นแน่นอน
กระเด็นไป
ไม่พ้นคืนนี้
ให้ไว
อ่ะ Z1000 พี่ใหญ่ของเราคันนี้
Z1000 ครับผม
249,000 บาท
249,000 บาท
บอกไปดิรถใหม่ราคาเท่าไหร่
โอ้โห600,000 กว่านะ รวมภาษีแม่ง
ไม่มีภาษีดิภาษีอะไร
มีไหม
มีแวตบวกแวตบวกแวต 7%
แวต บวกแวตอีกโอ้โห
รวมๆแล้วก็ประมาณ 610,000
600,000 กว่า
นะ
เอาง่ายๆ
นี่ราคาเหลืออะไร249
249,000
อ่ะโอเค
นั่นเอง
นะก็สำหรับท่านใดสนใจนะรถสวยๆก็ทักแชทโดยตรงหาผมได้เลยตลอด24ชั่วโมงนะเบอร์โทรศัพท์ 0628352742 นะครับวันนี้แดดร่มลมตกเรียบร้อยแล้วลมกำลังดี
ลมดีเลย
นะพื้นที่รีวิวสวยสำหรับท่านใดสนใจเช่าพื้นที่ว่างนะฮะอย่าไปเช่า ผมบอกเลยอย่าไปเช่าเคี่ยว นะ เคี่ยวชิบหายค่าไฟเดือนนี้โคตรแพงเลยอย่าไปเช่าเขานะ
ค่าไฟบ้าบออะไร
ไม่รู้จะรวยไปไหน
ค่าไฟบ้าบออะไรเป็นหมื่น
โอ้ สำหรับท่านใดสนใจก็อย่าไปเช่า หาเช่าที่อื่นนะโอเควันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ